สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา All New เอ็ม จี สี่ ใหม่ รถครอสโอเวอร์ไฟฟ้า ได้ปรากฏตัวให้เราได้เห็นกันแล้ว โดยล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นามว่าคุณณัฐพล ศรีจันแจ้ง ได้ถ่ายภาพรถพรางตัววิ่งทดสอบในประเทศไทย โดยป้ายทะเบียน ที ซี สองหนึ่งสามแปด กทม ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเปิดตัวในไทยอย่างเร็วที่สุดคือปลายปีนี้ หรืออย่างช้าคือต้นปี สองพันยี่สิบสามสำหรับ เอ็ม จี สี่ Electric เป็นรถยนต์ไฟฟ้าของค่าย เอ็ม จี รุ่นแรกที่ใช้สถาปัตยกรรมโมดูล่า เอ็ม เอส พี ใหม่ของ เอส เอ ไอ ซี Motor ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่ยืดหยุ่นได้ โดยการกระจายน้ำหนักแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ทำให้เพิ่มความสมดุลในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น โดยขนาดของตัวถังของ เอ็ม จี สี่ จะมีความยาว สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวรถ สองพันหกสิบสอง กิโลกรัม ถึง สองพันแปดสิบหก กิโลกรัม สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ เอ็ม จี สี่ จะได้รับการออกแบบบนตัวถังครอสโอเวอร์ที่เน้นความสปอร์ตมากขึ้น และมาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี รูปทรงตัว Y ที่เชื่อมต่อเข้าหากันกับโลโก้ตรงกลาง และติดตั้งล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว รัดด้วยยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด พร้อมกับด้านข้างสีดำ ส่วนภายในห้องโดยสารของ เอ็ม จี สี่ จะมาในโทนสีดำที่ให้อารมณ์ความสปอร์ตมากขึ้น และพวงมาลัยแบบสองก้านท้ายตัดสีดำ และหน้าจอสัมผัสแบบลอยขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ส่วนแผงหน้าปัดจะเป็นแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว ส่วนแผงช่องแอร์จะเป็นแนวนอนเรียงยาว และเกียร์แบบลูกบิด ส่วนเบาะนั่งจะหุ้มด้วยหนังพร้อมระบบอุ่น พร้อมระบบนำทาง จี พี เอส และระบบชาร์จมือถือแบบไร้สาย รวมถึงกล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนในด้านขุมพลังของ เอ็ม จี สี่ อี วี จะมีให้เลือกถึง สาม รูปแบบ เริ่มต้นที่รุ่น เอส อี Standard Range ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้น จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ด้านหลัง ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว ทำระยะทางในการวิ่งได้สูงสุด สามร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดยมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน เจ็ดจุดห้า วินาที และทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาในรุ่น เอส อี Long Range ระดับกลาง จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ด้านหลัง ให้กำลังสูงสุด สองร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ทางไกล สี่ร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน เจ็ดจุดเจ็ด วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสุดท้ายในรุ่น Trophy จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ด้านหลัง ให้กำลังสูงสุด สองร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ไกล สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดยมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน เจ็ดจุดเจ็ด วินาที และทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับราคาจำหน่าย เอ็ม จี สี่ อี วี ในตลาดยุโรป เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ ถึง สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ส่วนการทำตลาดในประเทศไทยนั้น จะนำรุ่นไหนเข้ามาวางจำหน่ายบ้าง และจะเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เราคงต้องมารอลุ้นกันครับ ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการเปิดตัวในไทยอย่างเร็วที่สุดคือปลายปีนี้ หรืออย่างช้าคือต้นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ